ประวัติ โหงวห้าพลัง การเป็นนักพนันอาชีพของโหงวนั้น เพื่อนเล่นทุกอย่างที่เป็นเกมหนักๆ ไม่ว่าจะเป็นบัคคาร่า ม้า มวย เหตุนี้ โหงวห้าพลัง หรือชื่อจริงว่า นายชัยวัฒน์ พลังวัฒนกิจ จึงตั้งค่ายมวยห้าพลังขึ้น และมีมวยตัวดีๆ ค่าตัวสูงๆหลายคน อาทิเช่น สกัดพรทวี สามารถพยัคฆ์อรุณ ฉมวกเพชรห้าพลัง และพนมและพนมทวนเล็กห้าพลังเป็นต้น โหงวรู้จักกับเฮียเหลามานานพอสมควร ในฐานะนักเล่น และเป็นเจ้าของค่ายมวยที่มีชื่อค่ายหนึ่ง วิถีทางจรซึ่งจำเป็นต้องมีสัมพันธ์กัน ทำให้โหงวห้าพลังสนิทสนมกับเฮียเหลาเข้าขั้นลึกซึ้ง ประกอบกับโหงวเป็นคนปากหวานอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นที่ถูกอัธยาศัยของเฮียเหลา โหงวจึงมีสิทธิ์เดินตีคู่กับเฮียผู้มีแต่ให้เกือบทุกแห่ง โดยเฉพาะในยามราตรี ซึ่งเฮียมีรสนิยมในดนตรีและเสียงเพลง แวดล้อมด้วยผู้หญิงสวยๆมีระดับ โหงวจะอยู่ร่วมรสนิยมอันสุนทรีด้วยเสมอ และเมื่อใดที่เฮียบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปวัดดวงต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นมาเก๊า ลาสเวกัส ออสเตรีย โหงวก็จะตามไปได้ไปเสียด้วยกันเสมอ แต่มักสร้างความอึดอัดให้กับเฮียบ่อยๆ เนื่องจากโหงวถูกบ่อนดูดเงินไปจนเกลี้ยง ต้องขออาศัยเครดิตเฮียแก้ตัว กลับมากรุงเทพแล้วกว่าจะวิ่งหาเงินมาคืนได้ ก็ต้องใช้เวลาหลายขยัก จนเป็นที่น่าเบื่อหน่าย โหงวห้าพลัง เพิ่มระดับตัวเองขึ้นชั้นเป็นนายบ่อนบ้าง โดยเปิดบ่อนที่สหกรณ์ราชรถเชิงสะพานปิ่นเกล้า กิจการไปได้สวย ทำให้โหงวมีฐานะ มีฐานอำนาจด้านการเงินเข้มแข็งขึ้น พร้อมกันนั้นโหงวก็เริ่มสะสมบริวาร มือปืนคุ้มกันตามแบบอย่างเจ้าพ่อ ขณะเดียวกัน โหงวสามารถผลักดันตัวเองก้าวเข้าไปมีบทบาทในวงการมวย ถึงระดับนายกสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทย แต่ด้านเฮียเหลายังคงรักษามาดสุขุมนุ่มลึกเช่นเดิม ไม่มีใครอ่านใจเขาออกว่ามีความคิดอย่างไรต่อโหงวห้าพลัง ซึ่งมีมือปืนนักฆ่าเข้ามาร่วมอาศัยบารมีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่เจ้าพ่อผู้นั่งอยู่ในเงามืดย่อมพิจารณาออกว่า บนเวทีสีเลือดเวทีนี้ นักแสดงกำลังเข้าถึงบทบาทของตนอย่างไร ช่วงระยะหลังๆ ซึ่งโหงวห้าพลังปรากฏกายที่ใด จะมีมือปืนคุ้มครองรอบทิศ ทำให้บารมีเรืองโรจน์มากขึ้น แต่ดวงด้านการพนันของเขากลับอับแสง ทำให้โหทำให้โหงวเสียแหลกลาน จนหมุนเงินแทบไม่ทัน ช่วงนี้แหละที่โหงวเล่นบ่อนไหนก็เป็นติดที่บ่อนนั้น และโหงวก็เบี้ยวมันทุกบ่อน ถึงขั้นบ่อนใหญ่เช่นปอประตูน้ำกับชักเตาปูน ห้ามโหงวเข้ามาเล่น เว้นแต่จะเคลียร์หนี้เก่าหมดเสียก่อน ว่ากันว่าโหงวเป็นหนี้บ่อนต่างๆหลายสิบล้านทีเดียว น่าสังเกตอีกประการหนึ่งก็คือ หากโหงวห้าพลังไม่เติบใหญ่จนมีบารมีแก่กล้า เขาจะเป็นที่เกรงใจของนายบ่อนต่างๆ ถึงขั้นให้โหงวติดหนี้มากมายขนาดนั้นได้หรือ และการเป็นหนี้อย่างมหาศาลเช่นนั้น โหงวจะหาเงินมาใช้หนี้ได้หมดตามกำหนดเวลาที่สัญญากับนายบ่อนต่างๆเอาไว้ได้อย่างไร หากเขาไม่ทะยานขึ้นสู่จุดสูงสุดยอดเสียเอง เพราะโหงวห้าพลังสามารถยืนอยู่ในตำแหน่งเจ้าพ่อเมื่อไหร่ หนี้สินเพียงเท่านี้จะกลายเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยไปทันที พร้อมกันนั้นผลประโยชน์ก้อนมหึมาก็จะไหลมาเทมา ว่ากันว่าโหงวห้าพลังไม่อยากขี่หลังเสือก็ต้องขึ้นขี่ เพราะไม่มีทางเลือกเป็นอื่น บทบาทที่โหงวห้าพลังแสดงออกถึงความทะเยอทะยานอย่างเงียบเชียบก็คือ เมื่อครั้งที่ตีปลาหมึกยังมีชีวิตอยู่ และถึงภาวะจนตรอก เนื่องจากเจ้าพ่อเปิดไฟเขียว บีบให้ตีปลาหมึกไปไหนไม่รอด อย่างข่าววงในระบุว่าตีคิดจะหักกับเจ้าพ่อแบบตายเป็นตาย และโหงวคนนี้แหละได้ส่งมือปืนไปสนับสนุนตีปลาหมึกอย่างลับๆ แต่ตีปลาหมึกอ่อนเชิงเกินไป จึงต้องดับดิ้นอย่างน่าเวทนา โหงว เคยคิดทาบทามบารมีผม นั่นเป็นคำกล่าวของเฮียเหลา แต่ไม่ได้มาวัดรอยเท้าผม ผมช่วยเขาทุกอย่าง เขาเชื่อผม ผมช่วยเขา ไม่ได้ฆ่าเขา ส่วนสาเหตุผมว่าการตายของโหงว มาจากวันที่ก้องธรณี ชิงแชมป์กับเขาทราย แล้วมีปัญหา นักมวยชก เป็นต่อแล้วแพ้ มีการกล่าวหากรรมการขี้โกง ถ้าผมไม่เคลียร์ให้ในวันนั้น ต้องเกิดจลาจลในสนามแน่ๆ อย่างไรก็ตาม ผมขอพูดด้วยสัจจะของลูกผู้ชายว่า ผมไม่ได้เกี่ยว ผมรักโหงวเหมือนน้อง และเขาก็รักผมเหมือนพี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถือว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ของวงการมวยไทย ที่ทุกคนควรต้องจดจำ เป็นวันศึกสายเลือดคู่ที่สองของไทย โดยก้องธรณีพยัคฆ์อรุณ ขึ้นท้าชิงแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ของ ดับเบิลยู บี เอ จากเขาทรายแกเล็กซี่เจ้าของแชมป์ โดยแชร์แม้ หรือนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ เป็นผู้จัดการและให้การปลุกปั้นเขาทรายแกเล็กซี่ มีเฮียเหลาหรือแคล้วธนิกุล ให้การถือหาง ส่วนก้องธรณีพยัคฆ์อรุณ เป็นมวยในสังกัดของเฮียซ้งทรงชัยรัตนสุบรรณ ของเฮียซ้งทรงชัยต่อรัตนสุบรรณ มีโหงวห้าพลังให้การสนับสนุน และรับพนันถือหางฝ่ายก้องธรณีไว้ฝ่ายก้องธรณีไว้หลายล้านบาท เป็นที่เห็นได้ชัดว่า โหงวห้าพลัง วางตนอยู่ฝ่ายตรงข้าม ขึ้นทาบรัศมีกับเจ้าพ่อนครบาล เฮียเหลาหรือแคล้วธนิกุลอย่างเปิดเผยในวันนั้น เมื่อมวยชกกันจนถึงยก เมื่อมวยชกกัน จากยกที่หนึ่งจนถึงยกที่สี่ ก็ดูมีท่าทีตื่นเต้นเร้าใจดี แต่ครั้นเมื่อขึ้นยกห้า ไประยะหนึ่ง เขาทรายพลาดถูกหมัดก้องธรณี ลงไปนอนให้กรรมการนับแปด แต่หลังจากนั้น จนครบสิบสองยก ก้องธรณีเอาแต่ถอยหนี คงหวังให้เขาทรายหมดแรง ไม่ได้ออกหมัดเลย ส่วนเขาทรายไล่บี้ เบี่ยงหมัดไปมาตลอดผิดบ้างถูกบ้าง จนครบสิบสองยก ทรงชัยคงคิดว่านักมวยของตน ชนะแน่เพราะได้นับ ครั้นเมื่อครบยก ทั้งสองฝ่ายต่างกรูขึ้นเวที มากกว่าสามสิบคน จนวิเชียรนิริกานนท์โฆษกสนามในขณะนั้น ร้องขอให้ทุกฝ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องลงไปก่อน หากไม่ลงจะไม่ยอมประกาศผล แต่หาเป็นผลไม่ ทั้งฝงทั้งสองฝ่ายยังคงตรึงกำลังแน่นบนเวที
ผู้ที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องครับลงไปก่อนครับ ลงไปจากเวทีก่อนนะครับ กรุณาลงจากเวทีนะครับท่านที่ไม่เกี่ยวข้อง เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ถอยไปห่างนะครับ เดี๋ยวครับถอยไปก่อนครับถอยไปก่อนครับ ถอยไปก่อนฮะถอยไปก่อนครับยังประกาศไม่ได้ครับถอยไปก่อนครับ สองถอยนิดสองถอยนิดนึง สื่อมวลชนให้ลงจากเวทีก่อนไม่ได้ประกาศ สื่อมวลชนครับ ขอความกรุณาลงจากเวทีก่อนครับ อย่างนั้นเรายังประกาศคะแนนไม่ได้ครับ ขอเชิญครับ ร้อยสิบแปดร้อยสิบหกใช่ไหม ร้อยสิบแปดร้อยสิบหกใช่ไหม ข้างบน อ๋อ ถ้าไม่ลงจากเวทีก่อนนะยังประกาศไม่ได้ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ช่างภาพต้องลงไปก่อนนะครับลงจากเวทีก่อน เวลานี้บนเวทียังชุลมุนกันอยู่เลยนะครับ ยังไม่สามารถจะประกาศคะแนนกันได้
กรุณาลงจากเวทีด้วยครับ
ขอเชิญเจ้าหน้าที่ได้กันช่างภาพเลยครับ
ขอความกรุณาสื่อมวลชนลงจากเวทีด้วยครับ สื่อมวลชนทั้งหลายครับขอความกรุณาโปรดลงจากเวทีก่อนครับ สื่อมวลชนกรุณาลงจากเวทีก่อนครับ
ต่อไปนี้เป็นการประกาศคะแนน การให้คะแนนของคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับมีดังนี้ กรรมการชาวเกาหลี ให้ฝ่ายแดง หนึ่งร้อยสิบแปดคะแนน ให้ฝ่ายน้ำเงิน หนึ่งร้อยสิบคะแนน
มันโกงไงพี่ไม่ได้หรอก
กรรมการปานามาให้ฝ่ายแดงหนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนให้ฝ่ายน้ำเงินหนึ่งร้อยสิบสามคะแนน กรรมการชาวญี่ปุ่นให้ฝ่ายแดงหนึ่งร้อยสิบหกคะแนนให้ฝ่ายน้ำเงินหนึ่งร้อยสิบสี่คะแนน เป็นว่าเขาทรายกาแล็กซี่เป็นฝ่ายชนะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกไว้ได้
วิเชียรเมื่อได้รับคะแนน จากกรรมการข้างล่าง จึงตัดสินใจประกาศ ผลคะแนน เมื่อคะแนนแรกประกาศออกมา ฝ่ายแดงได้หนึ่งร้อยสิบแปดคะแนน น้ำเงินได้หนึ่งร้อยสิบคะแนน เท่านั้นแหละ ทรงชัย ต่อรัตนสุบรรณ ถึงกับสติแตก คว้าไมค์ประกาศก้องว่ามันขี้โกง ท่ามกลางเสียง แฟนมวยตะโกนลั่นขี้โกงขี้โกงขี้โกง และผล ในวันนั้น เขาทรายชนะด้วยคะแนนเอกฉันท์จากกรรมการชาติเป็นกลาง เฮียเหลาอ้างว่าเหตุการณ์ความวุ่นวายในวันนั้น เพราะตนเข้าไปช่วยห้ามและไกล่เกลี่ยเหตุการณ์จึงได้สงบลง